ตึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะดึกกะแจวายปักง่ายลงดึกกะเตือนตึกกะแจวายอมหน้ารำหมด ชอบกง รำกันร้อยตายเตะแดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้นอ๋อกูชอบนะเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเป้ต่ำใจหนักร้องในตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้ไรก็เจ้ากองเพลงอันไอ้ไรไอ้จังจี้ใบเล็บกรุดนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บกรุด เพลงไอ้น้ำตาเมียร่วงอันกูลองบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองนุ ทำได้จันควายแล้วกันเท้าแข็งปอง เฮ้ยแล้วกันนุกกันเลือดใหญ่นี่จริงลองเป็นเป้ของนุกก็เป็นเนี่ยโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ควรกลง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  ก้องก้อยก้องก้อยแท้ที่ละไอ้นักร้องชื่อเลยที่เราสื่อสารชอบตึงเราไม่เราตีตุกที่เราตั้งบนหัวเนี่ยเดินตูนตูนของหลวง ยังเป็นของแก กูร้องเป็นตุกทำไมของกู เพลงกับกูร้องได้ชาติแน่ของตา ของนู้นปล่อยแต่เลยร้องเป็นนี่กูตั้งแต่ยอดรักจะรักตู้จ้ายันสั้นว่านไปวันลูกเป็ดซ่อนเป็ดได้ตู้นู่ไอ้ได้ปุ่มพวงดวงอาทิตย์ ไอ้ได้ต้นกีรีสี่ประตู เสรีลุงตีออกลุงระว่างไอ้ตีออกว่างได้เลยเปรเดอร์ ลองเป็นเนี่ยก้องเปลื่นโปร่งเล่นนั่นจับว่าเพื่อนอันนี้เรียกอะไรก็มันเนี่ยสาระเอก็เอยอเคยมีอำนาจเหลือเอ่ยนะเคยเอ่ยเคยปลา มีเคยชายใจสบายเรา
ได้เรื่องงามระยามเลียวกัน
ที่พนักงาน
เดินทางไกลเส้นนี่น้องน่าจะพาแควนมาแต่
ที่กรุงที่
นำรัตนาราโรรถรา
หรือมาได้กันที่ราชธานี
เราก้าวเดินเดิน
ผมพี่กันที่พนักงาน
เราเป็นพ่อเจ้าว่ายังกา
มาที่บางนี้
มาแต่งกับนารี
มาที่ด้าน มาได้พนักงานเที่ยงกูเที่ยงกู
อ๋อ
เที่ยงกูอย่าลืม จำไม่ได้มึงเที่ยงกู ไม่ดีไหมเกลือ
ไม่
ไม่จ่ายเกลืออะไรวันแรกเกลือ เป็นพื้นถ้าวันแรกป้อม
กายกู บอกว่าอะไรกันวะเนี่ยบอกว่า
เป็นเบาหวาน ตายแหละเกลือกูไม่รอว่าน คือใจแม่เลยเกลือมึงไม่รอดเลย คือกูยังอยู่มึงเป็นมาแรง ไอ้ตัวลังอันก็ยันเด็กต่ำลงครับ อย่าเปรต มาแต่งงานนะครูนะ
เออ
ร้อยครูกูบอกว่าครูครูนี่ครูครู ครู
เฮ้ย
ไอ้ยันอย่างไรมา
ไอ้ไร
ให้กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูคน
ไอ้ไร
กากเว้ยก็ยองเดี๋ยวไงกูแบบอ๋อนั่นดีได้โพดไอ้ครูแกงเป๊กและโคตรดี ที่ว่ากินเสร็จที่มาหน้าที่เดี๋ยวตำมันเลยอย่างนี้ครู ฮะกูกินเสร็จวันนั้นที่มาหน้าที่เดี๋ยวกูนั่งปัก แล้วถึงกูลงตากย่าง กูตากดีนี่ดำจอมักก้อยมันแกล้งกูก้อยริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ ร้อยจะเมื่องั้นตากยากับก้อยเลยนะ ไม่ดีนะครูนะ
เออ
ร้อยไอ้ครูกูกล่าวว่า ไอ้ตัวล่างอันใครไอ้ครู
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่ออะไรอะมึงไอ้เด็ง อ๋อ ไอ้รวยรวย
ไอ้ตัวล่างนู่นลูกน้องรู้เหรอ
เออ
จะได้พูด มาปรามนะกูเจ๊งๆกว่านี้เมียกูตุบใจห้องมึงละ จะปลีดไปเลย โบลมันจมๆเลยไม่ได้